เรากำลังเริ่มออันนี้คือคือตั้มกอจทตั้มบนตั้มหลอตั้มของปอมตั้มของหลอมอไรอ่าโอเคตอนนี้เราเราจะเข้าไปหาใหญ่นะอ่าแต่ว่าเช่นที่ตะตรงนะคะน้ำท่วมเราก็แวะตั้มกอจทของปอมบ้านไร่เอ่อ น่าจะ5 60คนนั่นมากค่ะมากเลยนะคะก็เมื่อกี้สอบถามครอบครัวหนึ่งบอกว่าติดอยู่ที่หาดใหญ่น่3วันแล้วมาติดูที่นี่2วันยังออกไปที่ด้านนอกที่เสดาไม่ได้นะคะก็เลยเนี่ยขอความช่วยเหลือันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ิค้างอยู่เานอนงอยู่ที่นี่อ่ะ่ค่ะปมาเลเซียอเคสบีย Father? Oh, okay. yeah. You can tell me yeah. oh, how, how many days you stay here. Two days, sorry. Two days yeah. from Hatay. Oh, yeah. Uh, yes. uh -huh. Do you have uh, a yeah. car? Uh -huh. Yes, but because you have a flood. Uh, sorry? You cannot go to. Yeah, because of the flood. We've been here since yesterday. Since uh -huh. uh, yesterday? Yeah, stay here since so yesterday. I'm going いやいやいや。 <laughs> uh -huh. then I came back here. Uh, I think you can go to Golok. Golok? Yes, Golok. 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 But the... If you have a car, you will take a car from now. Go to Sinai Golok. Uh, but they say at the Uh, also uh, also uh And also uh, Patani. Yeah. Auto okay. so go. Uh -huh.

b e c อ๋่ไเคโอเคยืนยืนยืนทำอะไรเหรอยังไม่เข้าเอ๋อจะ่งอัี่อ่ะเนี่ยอ๋อแถมแบบเบบ้ this a a don't have any e l t r i c i t y อ๋อไม่มีไฟใช่ไหมพอร์ต Oh. Yes, and I'm a reporter can see that it's a decline. Yeah, yeah, yeah. Okay. Do you have do you have uh phone number? Uh phone number, yeah. For contact. Uh, okay. c ม่ไงถ้าเข้ามาคคไมอไอสวัสดีค่ะุงอยู่ไหนมาจากไหนคะอ,อ,อ,อ๋อบ้านมาเลยอ๋อบ้านมาเลนี่คนไทยที่มาเลปะ่ะ บ้านอยู่มาเล่ภาครับครับแต่เป็นคนไทยที่มาเลเซียไหม่ใช่ไม่ใช่อ๋อพูดมาเล่พูดมาเล่พูดไทยนิดหน่อยนะอ๋อพูดไทยนิดหน่อยอ๋อโอเคไปเตียวขันย่ายมาตั้งแต่วันไหนคะไปเตียวขันย่ายห้าวันแล้วห้าวันห้าวันอือแล้วก็ติดน้ำท่วมรีกาเดนรีกาเดนออแล้วก็มาที่นี่วันไหนคะอ่าปลายเด็มปลายเด็มปลายเด็มแล้วลอมาแชร์โ๊ดเด็มโต๊ดเด็มโต๊ดเด็มนะคะอ่าฮะ ตอนนี้ก็ติดอยู่แบบไม่ได้ค่ะไม่ได้นี่อยากให้เข้าช่วยเหลือยังไงบ้างคะอยากให้อยากให้เขาช่วยเหลืออะไรบ้างอาหารหรืออะไรคะที่นี่ค่ะที่สองวันแล้ว yesterday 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 you want some food or anything uh huh drink water you get the food non muslim food อ๋อมุสลิ food

ขับรถไปนะคะแต่ว่าน้ํามันกาลังขึ้นค่ะก็เลยรีบขับรถออกมาไม่งั้นคือเดี๋ยวรถเราจะออกมาไม่ได้สถานการณ์ที่พเป็นงไงบ้างคะท่านนายกตอนนี้น้ําขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะสถานการณ์ที่จังหวพระตรงตอนนี้น้ําก็ในฝั่งของติดคลองอุตโพนะครับผมน้ําขึ้นเรื่อยๆเลยครับคลองอุตโพแต่ฝั่งตะวันออกนะครับน้ําก็ยังไม่ได้ลดเลยนะครับผมน้ําอยู่ลักษณะอย่างนี้มาสามวันแล้วครับแล้วก็ฝนก็ยังตก ตกตกหยุดหยุดหนักกับเบาสลับกันอยู่ครับผมทั้งนี้วิกฤตวิกฤตหนักกว่าทุกครั้งครับผมแต่ว่าแนวโน้มน้ําที่เห็นน้ําน้ําเข้ามาเนี่ยนะคะาจากสะเดาแล้วก็ลงมาที่พระตรงเห็นน้าไหลแรงขึ้นเรื่อยเรื่อยเราเราประเมินคาดการณ์ว่าน้ามวลน,น้ําก้อนนี้นะคะก็จะส่งผลให้เกิดน,น้ําท่วมมากขนาดไหนคะ พ,พี่น้องที่อยู่ริมคลองอุตภเปาของทุกๆพื้นที่นะครับคิดว่าน้ําจะมีปริมาณสูงมากนะครับผมนะครับจะส่งผลผลกระทบคิดว่ามันน่าจะมากกว่าทุกครั้งท,ท,ท,ที่เคยเกิดน้ําท่วมนะครับผมค่ะเรามีอย่างตอนนี้ก็มีคนที่อพยพอยู่แล้วอาจจะต้องแจ้งเตือนอย่างพื้นที่ที่ต้องรับน้ำินของอุตภเปานี่ต้องอพยพอ,ออกมาทัา้งหมดเลยไหมคะใช่ครับเอ่อ คนที่อยู่ริมคลองอุตโพนะครับตอนนี้ต้องต้องออกพยกออกมาทั้งหมดเลยนะครับนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางเทศบาลก็ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยหน่วยงานนะครับแล้วได้เอาเรือเพื่อจะเข้าไปอพยกคนที่อยู่ริมคลองอุตโพออกมาแล้วครับผมแต่ว่าขอความร่วมมือหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าถ้าไปอพยพแล้วให้ออกนะครับอย่าดื้อนะครับผมเพราะว่ามันจะเข้าไปยากในน้ำน่าจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นอีกใช่ไหมคะใช่ใช่ครับใช่ครับจะเข้าไปยากแล้วก็ ตอนนี้ถ้าถ้าไม่มีเรือนี่ไม่สามารถเข้าไปได้เลยครับผมค่ะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาด้วยเพราะว่าที่หาดใหญ่เนี่ยน้ํามันสูงอยู่แล้วแล้วก็มวลน้ำก้อนนี้ก็ต้องแจ้งในทางหาดใหญ่ว่าจะมีน้ําอีกจานวนมากทีเดียวที่จะลงไปที่หาดใหญ่ไปทำให้หัดใหญ่ท่วมเพิ่มใช่ไหมคะใช่ใช่ครับเพราะว่าน้ําจากฝั่งตะวันออกที่มาที่มาจากฝั่งเขออตอบตนะครับที่ติดกับกนาที่ติดกับนาทวีนะครับ น้ำมันยังไม่ลดเลยครับแล้วก็ฝนฝั่งนู้ก็ยังยังตกกันนอกจากฝั่งสะเดาแล้วก็ฝั่งตะวันออกน้ำก็ยังมีอยู่อีกเยอะนะครับแล้วมันจะไหลลงไปสู่ลองอุตภเปาทั้งหมดครับผมสถานชะรงแล้วก็ไปที่หาดใหญ่ตอนนี้แล้วก็ถนนการจนาวันนิ้ตอนนี้ตัดขาดสองช่วงไป ทั้งที่พระตงและสะเดาจะออกไปมาเลเซียไม่ได้ใช่ไหมคะนายกคะเอ่อที่พระตงสามารถขับที่พระตงสามารถขับรถได้เลนเดียวนะครับยังสัญจรไปมาได้อยู่ครับตอนนี้ yes. แต่รถรถเล็กไม่แนะนําครับรถเล็กไม่แนะนําที่พระตรงนะครับที่ช่วงอื่นผมไม่ทราบครับผมเรื่อเน่ยเี๋ยวฝนตกมาหนักอีกแล้วก็าืึงใช่นะฝนตกมาตกมาอย่างหนักด้วยแล้วก็นายกนิดนึงค่ะ ปั๊มปตทของปอมปั๊มปตทของปอมที่บ้านไร่เนี่ยเรามาเจอนักท่องเที่ยวมาเลเซียประมาณหกสิบคนนักท่องเที่ยวมาเลเซียท่าที่ปั๊มหกสิบคน่ต้องจ่ายค่าที่เป็นอาหารแล้วก็อื่นๆไม่ต้องุณนะสี่คนนะครับหกสิบคนเหรอครับไม่ไม่ได้ยินเลยครับฝนฝนตกหนักไม่ได้ยินเลย ต้องมาเลเซียครับผมติดค้ออยู่ต้องการอาหารครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะประกาศให้ครับเดี๋ยวจะประกาศให้ครับที่ปั๊มปตทนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะประกาศให้เดี๋ยวจะประกาศแจ้งใ้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโก้ครับครับได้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 เด้อ ้อด้ีวย,ยะคกวม,มายคกครับครับขอบคุณมากครับเจมส์ะตอนนี้คือมีนักท่องเที่ยวมาเลที่ติดค้างแล้วก็นอนอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนี่นะคะสวันแล้วกับไปที่มาเลเชียไม่ได้อาจจะต้อง ใช่ใช่เพราะว่าสงการเด็กใช่ค่ะไม่มีข้าวกินเลยอ่ะเพราาะว่ใช้ไตอนนี้จะกสขอไส้กรอกใช่ไหม,มแล้วก็พวกขนมนะโอเคเดี๋ยวก็จะมาดูแต่เดียวไม่ไม่พี่ต้องเข้าหาดใหญ่ละเพราะว่า,าเดี๋ยวรถติดน้ำใช่โอเคไอวิวคอนแทนต์ไอวิว